สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิง บ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงก็อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ บ่ได้ไปไสมื้อนี้ อยู่เฮือนซักเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนมื้อเช้านี่ก็พ่ออาเซินก็ไปกวดท้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเจ็บในท้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นนำอันขนน้ำขึ้นลงอันที่ว่าหดผักหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะเพิ่นเจ็บแบบว่าก็ไม่ถึงว่าเจ็บตลอดเนาะ โดนๆ เจ็บเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามันอยู่บ่ม่วนพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงไปงมงายเช้านี่ก็บ่ทันเพิ่นเนาะ เพิ่นอันไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นก็ไปกวดผู้เดียวเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่ให้ไปนำดอกพ่อแม่พี่น้อง ขัดจังหวะการเว้าอีหลีแม่ใหญ่นี่ก็แม่ใหญ่มาตอนนี้เนาะ ป้าเพิ่นฮ้องใส่เนาะว่าได้บ่หน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็ยังบ่ฮู้เนาะ มาหาเบิ่งเด้อ สาวหลิงว่า เดี๋ยวหน่อยสาวหลิงสิฮ้องเพิ่นมาเนาะ เพราะว่าย้านบ่ นี่เพิ่นบ่กล้ามาหรือบ่เนาะ แต่ว่าเพิ่นฮ้องถามเนาะ ซุเพิ่นอยากแกงหน่อไม้เนาะ กะมื้อนี้ จักหน่อยสาวหลิงสิพาเข้าไปเลาะเบิ่งสวนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิมีหน่อไม้ป่งหรือบ่เนาะ เพราะว่าเวลาเฮาไล่งัวไล่ควายมา เฮามัดบ่ทันเนาะ เพราะว่ากอหน่อไม้เฮาบ่ได้เฮ็ดฮั้วไว้พ่อแม่พี่น้อง งัวควายมันก็เข้าไปกัดกินก่อนเนาะ มันก็เหลือบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบคล้ายๆ ว่าแหนงน้อยส่ำนิ้วมือนิ้วอิหยังนี่มันกินเบิดเนาะ มือนิ้วหยังนี่มันกินเบิดพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อัน มันจะเหลือก็แต่ตัวไก่เด้อ หน่อไม้เลี้ยงน้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสาวหลิงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้นำกันว่ามันป่งหรือบ่เนาะ เพราะว่าสาวหลิงเองก็บ่ได้เข้าไปหากอหน่อไม้เลยเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวหลิงพาไปเบิ่งหน่อไม้เฮาอยู่สวนเนาะ มันสิมีหรือบ่พ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ มื้อนี้สาวหลิงก็บ่ได้ไปไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าพ่ออาเซินเนาะ สาวหลิงก็โทรถามแล้ว เพิ่นว่ายังถ้าผลกวดเลือดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วนเอโก้นะเอโก้แล้วเนาะ แต่ยังบ่ฮู้เนาะ น่าจะจัดยาให้กินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่บอกตั้งแต่โดนแล้วบ่ยอมไปพ่อแม่พี่น้อง ความดื้อเนาะ ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดเนาะ คนใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อเช้า มื้อคืนนี้เนาะ สาวหลิงละบอกเพิ่นว่า ไปซะ เพิ่นเว้านำเจ้านี่ เพิ่นเว้าแม่แล้ว แต่ว่าเพิ่นเป็นแม่ เพิ่นเว้าจนจากกัน สาวหลิงบอกเพิ่นแนวนี้แหละ เขาเจ้าเฮ็ดให้เพิ่นนี่ เพิ่นสิบ่เว้า ตัวว่า เพิ่นก็เลยไปกวดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่อยากให้หมู่เว้าแหละไป ข้อยบอกเพิ่น <laughs> เพิ่นก็เลยไปกวดเนาะ ไปกวดผู้เดียวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหน่อไม้นำกันพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ <laughs> น้อยๆ หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาสิหักมาให้ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสาวหลิงเอิ้นใส่ว่าบ่มีเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้มานี่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็ยอดใหญ่อยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาบ่แผ่งัวเนาะ งัวกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เท่านี้แหละเพื่อนพี่น้อง คันออกมาเซกะงัวกินเนาะ หน่อยเพิ่นมาเอาสลิงสิฮักให้เพิ่น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหน่อไม้เลี้ยงน้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ่อยากออกเนาะ มันแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สลิงบ่ได้หดเนาะ เสียดายน้ำเสียดายใน อย่าหดกะ ซักเครื่องล้างถ้วยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กะเปลืองน้ำแล้วเนาะพ่อแม่ เพราะว่ามันเป็นยามแล้ง ยังสิมาหดหน่อไม้อีกบ้า เบิดกันพอดีน้ำนี่ เอาแหละ สุภาเฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้ย <laughs> เธอว่าอะไร แต่ไก่พอเท่า บ้า จะเอาไก่ตีกัน เฮ็ดเบิ่งดู เฮ็ดเบิ่งดู สิเบิ่งนี่ เอาเฮ็ดเบิ่งอ่ะ <laughs> เอาเฮ็ดเบิ่ง เอา เอา โอ้ ไก่น้ำมันน่ะ ไก่ได้สิแล้วน้ำตัวนี้น้ำ หน้ามันแดงกันเลย เอา เอา ตีกันเบิ่ง ตีกันเบิ่ง ตีให้แม่เบิ่งดู เอา ไก่ตีกันเบิ่ง เอา ไก่ตีกันเบิ่ง เอา มันเป็นหมู่กัน มันถ้าตีกัน ไก่กระตอดขี้ชบแล้วโปอยู่เพื่อนพี่น้อง <laughs> เฒ่าเซินเอ้ย ลิ้นตะไก่ ไก่ตอดซบ ฮะ ซับเลย เดี๋ยวพ่อพี่น้อง เนาะ เนาะ น้อยๆ น้อยๆ นี่ นี่ จะหน่อยสิหักให้เพิ่น พ่อพี่น้องเพิ่นมาเอา
น้อง มันบ่เจ็บดอก
นี่ ยอดใหญ่ ก่อนนี่ เอ้า หลุดเลย เอ้า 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 โอ้ย แข็งมาหักเลยลูก เย็นเนาะ สูเนาะ อยู่กอหน่อไม้เนาะ โอ้ โอ้โห อึดเบลอเห็ม ดูดิ อยู่ในกับพ่อพี่น้อง ก็เดี๋ยวว่าสิมาเอา พัดเอามาให้แน่ โอ้ย <coughs> พอแกงอยู่ได้หน่อไม้นี่ สิให้ป้าอีมาเอา
ยังมาคือ มาโลดบัดนี้
ได้หลายเท่าเลย
อ่ะ ข่อยหาห้างข่อยแล้วข่อยกำลังว่าสิต้ม
เออ
เพราะว่าเจ้าได้เดียว ย่าแล้วว่าเออ ชาวลิงแกง
เออ เฮาบ่ได้มา
อย่าไปหาอันนั้นเหินปลาแซงได้บ่เนาะ
เหรอ
มาโทรเข้ามาให้เฒ่าเฮอแล้วก็ซื้อเฒ่า
โอ้
อีแก้ว อ่ะ เอาช่องยอ แม่ นี่ นี่ แม่ น้องมาถึงแม่
น้องอะหยังวะล่ะวะ
คำมันเว้า
เออ เออ
เออ น้องอันนั่นแหละไป ขอบใจ
นี่นะนี่ หักเอาเบิดน้อยๆ นะเน็กนะ
จะเอาไปเรื่องไหนๆ กัน
โอ้ บ่ได้น้อยโพดได้ฮะเด้ เดี๋ยวพอดีเป็นนิ้วนะ เออ
แกงเนาะ
เออ
เอาไม่ได้เจ้าก็ละกลับไหม
เฮานะ ได้ เฮาเห็นอยู่ เฮาบ่เห็นบ่อนไว้ซะนี่นะ
ก็ย่านเพิ่นลงบ่อนไว้
เออ
โคตรถึงให้ออกเนาะ
น้อยแต่รุ่นเลอหารุ่นเลอ เห็นอยู่ในกระเป๋าน้อยๆ ไปแล้วผัด ดูว่าหามีเห็น
ไปขอ
โอ้ย สำเลยยายแกง
มาเลย
ไม่ได้หมูกินคันยายแกงกับเฮาน่ะ
กินน้ำข้อยปะ มื้อนั้นซาลี่มากิน
แน่นท้องนึกอยู่เฮาน่ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม
กระเพาะ กระเพาะ นี่เอาแน่นอน
คันว่าไม่กินผัดคือว่าอยากข้าว บัดกินข้าวแล้วนั่นแน่น บ่ได้
บ่ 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 มาเอาแล้วบาดนี้
โอ้ย อย่าว่ามีหานได้ บ่แล้วนี่แฮงหลาย มาเอาไปกินโลด
ขอบใจพอแล้วฉัน
เอาอีกสุขสันต์อันหนึ่งนี่สุขสันต์ โอ้ย ยันหมู่คู่มาหาสุดเยอะแกงเนาะสุขสันต์เนาะ เออ เพิ่งมา เออ ไป
ไปแจ้งไปหาเผาอยู่แกงมัน
เออ หมักถั่วอยู่ตลาดเธอได้เลย เออ เออ จงไว้โน่นหนึ่งก็พอ เอาหักเอาละบ่เคิงนั่น ย่างไปยาวๆ นะเฮาแหละ เออ
ขอบใจจ้า เป็นหน่อยแต่สิจะบอกหุ่นชูงเนาะ
หมา หมาไหลขุบกิน โลด
มื้อนั้นก็ซื้อ สิค่อยซื้อ สิค่อยสิขึ้นให้
เออ เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ดอกจานบานแดงบานนำหลังเนาะ แต่เก่าสงกรานต์ละบาน
ผักมะเงะก็ได้ โอ้ย แม่หอม
หาหน่อไม้แล้วก็ออกมาเอาผักไว้พี่น้อง ผักหอบสุดท้ายฮะ หอบสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเนาะ สิได้จักมัด ผักหอบสุดท้ายเนาะ สาวลิงก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอาแต่ละมื้อเด้อ เบิดแล้วผักเฮาบัดนี้ มีแต่ขุดบงใหม่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวลิงขอตัวซ่อมก่อนเนาะ ซ่อมแล้วสาวลิงจังสิถ่ายให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เอาผักจนค่ำจนมืดพ่อแม่พี่น้อง ได้ผัก 10 โล อยู่กะต่า 5 โล อยู่นี่ 4 โล อยู่พู้นโลหนึ่ง ค่ำจ้อย ผักรอบสุดท้าย ผักรอบสุดท้าย มืดแล้ว มืดแล้ว พ้อกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิง บ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปใหม่เนาะ ผักเฮาได้ 10 โล 10 โล รอบสุดท้าย